กับเม้กอภิสิทธิ์นะครับกรรมการบอกว่าชกกันจริงๆนะอย่าฟาวอย่าต่อยใต้เข็มขัดนะ โอเค พี่จอนนี่มาเองครับจากอุบลนะครับนั่งเครื่องมาลงเมื่อกี้นี่เองเห็นแต่ในทีวีเห็นแต่ใน YouTube เห็นแต่ในไลฟ์สดนะครับ
ต้องขอบคุณพี่จอนนี่มือปราบครับผมวันนี้และก็ร้านจอนนี่แซบจากเมืองอุบลครับใครไปแถวนั้นก็ฝากด้วยก็แล้วกันนะครับ
ครับผม ก่อนที่จะชกวันนี้ ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับนักมวยทั้งคู่ด้วยครับ สุดยอดนะครับถือซะว่าเราดูคอนเสิร์ตกันแล้วกันน้องกูดครับยกที่หนึ่ง
ยกที่หนึ่งชก
เอ้ยเตะนี่อย่าให้เม็กเตะบ้างนะเตะแล้วเห็นไหมบอกแล้วไงถีบ ถีบ เฮ้ยเตะเตะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตะเตะ
เม็ก เสียดรีบ
เฮ้ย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 เมกเบาได้เบาเมกเบาเบาเบาเมกเบา
เม็กเสียดรีบไปไหนรีบไปไหน รีบไปไหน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 
ต่อยต่อย เฮ้ยเฮ้ย ว่าไงเขาเอ้ยโหดโหด
โอ้
กรรมการรัชกรดาราพันธ์นับครับผม 3
นับ ใจเย็นครับแม่
เข้ามุมก่อนเข้ามุมก่อนนะครับ
กรรมการยังนับอยู่อะไรพี่
4 6 7 8ตาลสู้ไหมตาลสู้ตาลสู้ เตะขวาโอ้ยเมกเอาจริงเหรอวะเฮ้ยเมกเอาจริงเหรอเมกว่ายังไงตาลเตะขวาตาล
เก็บกดมาจากเวที
ยังไม่ถึงเวลาของตาลตาลสวนมั่งตาล เหยียบซ้าย
แม่คุณเมกวิเศษนี่ เก็บกดมาจากเวทีแล้วครับ
โอ้โหนะครับนี่เอาจริงก็ไม่ใช่ชกเล่นๆนะครับชกจริงๆนะครับนะตาลเตะขวา
ขวา
ตาล สู้เขาลูกสู้เขา
ไหทองคำหรือจอนนี่มิวสิก มาครับ
ยกซ้ายจากขวา ขวาว่าไงขวา ขวาสู้ตาลสู้ โอ้โหแข็งแรงมากนะครับแข็งแรงมากเลยนะ
พี่ตาลลายสยาม
แข็งแรงมาก โอ้โห เมกนี่แข็งแรงมากเลยนะครับนะ เพิ่งยกแรก
ยังอยู่ที่ยกที่หนึ่งนะครับ
ตาลไม่ได้ย่อท้อนะครับเมกว่าไงตาลเข่า ตาลตาล สู่เขาหำสู่เขา
เกิดมาลุยครับ
เขา มาสู้กันมาสู้กันมามาตาลมา เตะขวาขวาซ้ายซ้าย ตาลตาล สู่เขาหำสู่เขาเตะซ้ายเตะมานี่เตะขวา
สู้ เตะขาไป
ตาลตาล สู่เขาหามสู่เขา เป็นไงครับไม่ ตาลบัดสวนเตะตาลเตะถีบ นะครับเห็นว่าจะ ยังเพิ่งยกแรกครับตาลยังไม่ทำอะไรนะครับนี่ตาลยัง หยุดยกที่หนึ่งครับตบมือตบมือ
หมดยกที่หนึ่ง
โอ้โหได้ใจนะครับได้ใจ เอ้ จะเห็นได้ว่าพวกเราต่อยกันจริงครับอยู่บนเวทีเราก็ต่อยจริง เราไม่ได้ไปเหยาะเหยาะแย่ๆนะครับบางคนบอกว่าเอ้ยมันหลอกหรือเปล่ามาโชว์หรือเปล่าเห็นไหมครับนะถ้าใครโดนไปเมื่อกี้เนี่ยเป็นผมเนี่ยโอ้ยนอนหงายปังงางแล้วว่าหัน นะครับก็ ยกแรกนะครับต่างคนต่าง อ้าปากพะงาบพะงาบแล้วครับผมนะ มันบังใช่ไหมหนูขึ้นไปบนเวทีเลยลูกไป ตาลสู้เขานะตาลลูกสู้เขา ผมไม่ได้เชียร์ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับผมแต่ว่าผมคิดว่าตอนนี้น้องตาลเป็นรองผมเชียร์มวยรองครับผมนะ แหมพี่จอนนี่ก็แหมได้ทีเนาะ
ทีมงานไหทองคำขอเสียง
ยังมีอยู่นะ
ทีมงานจอห์นนี่มิวสิกขอเสียง
แม่นแล้วสูหลาหลาย สูมาหลาย
วันนี้
สูมาหลายแม่นแล้ว
พี่ตาลมาเพื่อสู้ครับแม่ ใจสู้สยางครับ
แพ้ได้ไหมสูมาหลายแพ้ได้ไหม
ใจสู้สยางครับพี่ตาลวันนี้ครับ ไม่กระสิทธิ์ให้คำตอบนะครับแม่
ยกที่สองครับ นี่
ใส่ฟันยาง
ใส่ถุงยางอนามัยด้วยนะครับเวลาชกมวย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาฟันยางครับผมขอโทษขอโทษ
กระจับกระจับ <laughs> เอาครับแม่ลุ้นระทึกด้วยกันครับ
ยกที่สองครับ
ยกที่สองแล้วครับ โอ้สาวสวยโอ้ขอประทานโทษครับ
อะไรนะ หรือจะโดนเข่าป่ะ
มายกที่สองพี่ตาลลายสยามเป็นคนเดินเกมบ้าง
เตะขวา
เตะขวาเย็บซ้ายโอ้โห เย็บซ้ายไป ตบซ้ายไป ต่อยขวาโอ้โหน้ำก็ได้เลย
ท้าสู้นะครับท้าสู้ ตามเตะนี่
เตะซ้ายไป
บอกเอ้ย
โอ้โห
ไม่เป็นไรครับเสียหลักเสียหลักครับเสียหลักครับนะเสียหลักนะฮะเสียหลักเฉยๆนะครับนะ เอาแล้วครับ เมกเย็บซ้ายต่อยขวาตาลว่าไงตาล ต่อยขวา เตะซ้าย อย่าหมดนะเมกอย่าหมดนะ
เม็กดื่มแข้งขวาหรือเปล่า
เมกอย่าหมดนะเมกนะ
พี่ตาลจะเตะซ้ายหรือไม่
อย่าหมดนะเมกอย่าหมดนะ
คีบคอได้
เอ้ย เอา ตาลตาลลุยตาลลุย
ต่อยขวาไปต่อยขวาไปต่อยขวาไป
ต่อยขวา
เตะขวามา เม็กเตะขวามา ที่มา
เอาหันหลังให้แล้วหันหลังเมกหันหลังให้แล้วเอ๊โดนจิ้มดากไปหนึ่งที ตาลมาไงตาล
หายใจยาวๆพี่ตาลเป็นคนเดินทำบ้าง
เอา เมกก็หายใจทางปากแล้วนะครับนะ
ตาลลายสยามเป็นคนเดินทำบ้างแล้วครับช่วงนี้ครับ
อย่าหมดนะเมกอย่าหมดนะ ยกที่สองนะครับยกที่สองต่อยขวา
ต่อยขวาไปต่อยขวาไป
ต่อยขวา
กรรมการแยกมากลางเวทีสู้กันต่อ
อย่าหมดนะเมกอย่าหมดนะเมกอย่าหมดนะ ต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยซ้ายต่อยขวาตาลเตะซ้ายไม่โดนต่อยซ้ายต่อยขวา อ้าวลื่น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 ครับลื่นลื่น ลื่นน้ำนะครับลื่นน้ำนะครับผมนะ
อยู่ที่การฟิตซ้อมของแต่ละคนแล้วครับแม่เตะขวาไป
อ้าวฉีดเย็บซ้ายเตะขวาไป
หมดยกที่สอง
หมดยกที่สองโอ
เสียงปรบมือ
้ย เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นกับมวยคู่นี้
เสียงปรบมือครับพี่น้องครับ
เป็นยังไงครับขอเสียงกรี๊ด ได้ใจได้ใจ
สุดยอดครับ หัวใจของแต่ละคน ทั้งพี่ตาลลายสยามไหทองคำและ
สุดยอด
เม็กอภิสิทธิ์แหละครับแม่
น้องตาลก็ไม่ยอมนอนไม่ยอมล้มไม่ยอมลง ดูซิว่าเม็กจะมีแรงเลี้ยวแรงสู้กับเขาได้อีกไหมอย่าหมดนะครับน้องเม็กอย่าหมดนะครับยกที่สามนะครับ
หัวใจ
เป็นยังไงครับทีมงานอ้าปากเซเวเซเวเป็นไงครับผม
นี่ทีมงานตาลลายสยามนะครับผม ทั้งทีมงานลูกไซกองดินแล้วครับแม่ อยู่ทางมุมน้ำเงินครับกำลังติวเข้มแล้วครับ
วันนี้นะครับกรรมการบนเวทีครับท่านอาจารย์รัชกรดาราพันธ์นะครับจากช่องเจ็ดสีนะครับเป็นผู้ห้ามบนเวที นะครับข้างล่างก็จะมีอาจารย์จำลองแสงทีใสอาจารย์ยันยงวุฒิกพันธ์นะครับมีอาจารย์ไหนผมมองไม่เห็นนะครับนะขออภัยด้วย
ครับ
นะครับ
แล้วก็ทีมงานโชคราชพฤกษ์จากชัยภูมิแล้วครับแหมมาติวเข้มกับพี่ตาลลายสยามนะครับ ฝั่งเม็กอภิสิทธิ์ก็คือพี่จอนนี่มิวสิกและก็ปอเปโก้โอ้ยโอ้ยยกแขนขึ้นขนขึ้นที่แห่เต็มที่อยู่
เอ้าจริงเหรอ
นี่
แม่เดี๋ยวทีมงานร้านลาบแซ่บสมานก็มันเชียร์อยู่ข้างล่างนี่ ทีมงานสุขใดไหนเล่าไม่
มันไปทำงานเหรอ
คือตอนนี้โดดงานมา คิดว่าเจ้านายไม่เห็นนะครับเสียสมานมองอยู่นะเสื้อสีส้มเนี่ยพวกเนี้ย
แม่ พี่จอนนี่มือปราบนี่ต้องติวเข้มแล้วครับงานนี้ เพราะว่าขึ้นยกที่3แล้วนะครับ
ก็ คิดว่าตอนแรกจะเผด็จศึกนะครับยันยกแรกนะแต่ ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับนะ
ครับ
ยังมีเวลาหนึ่งยก หนึ่งยกนะครับ
ยังมีเวลาอีกหนึ่งยก นะครับ อยู่ที่พี่ตาลแล้วครับแม่
ยังไงก็แล้วแต่ผู้สนับสนุนรายการก็ขอบคุณนะครับได้พูดไปครั้งต้นแล้วนะครับนะขอบคุณนะครับ หวังว่าครั้งต่อไปคงได้รับการสนับสนุนจากท่านอีกนะครับนะ
ขอบคุณไปทางแมนไฟนะครับอุปกรณ์แมนไฟนะครับ
ครับผมยาจีสายชวดด้วย
ขอบคุณไปทางบารมีทิกเก็ตยายจีสายจวดครับทัวร์เกาหลีทัวร์ออสเตรเลียนะครับติดต่อไปได้ทางยายจีสายจวด
ขอบคุณนะครับนะบินหลาราฟ รีสอร์ทนะครับขอบคุณนะครับ บ้านสิงห์นะครับขอบคุณนะครับ ค่ายพีเคนะครับเอา
ขอบคุณอารมณ์โปรดักชั่นครับแหม่
โอ้ยเนาะ นึกว่ามาสะกิดผมนึกว่ามีอะไร
สาวสวย
อ๋อจะเดินว่างั้นนะ
ที่ยกที่3ยกสุดท้ายครับแหม่คุณเปาวงนิยมกับคุณซองดูฮีนี่ เติมไปกันซะเหลือเกิน
ขณะนี้คนดูในไลฟ์สดนะครับ 50,000 คนครับคุณเก่งครับ
50,000 คน
50,000 คนนะครับวันนี้นะครับนี่
ขอบคุณทุกยอดกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ แหม่ดูแล้วนักมวยนี่ ต้องแจกน้ำใจกันบนเวทีแล้วครับ
ขวานะครับนี่ ยังสู้ได้อยู่น้องตาลนะครับยังสู้ได้อยู่ค่ายไหทองคำ วันนี้เสียประจักษ์ชัยก็คงจะดูอยู่นะครับเสียประจักษ์ชัย
สงสัยคุณสันเมืองศรีนี่ชอบมวยรองแล้วฮะ
ใช่ครับผม ยังสู้ได้อยู่นะครับขอบคุณ 50,000 ไลค์ด้วยตอนนี้นะครับ 50,000 user นะครับ
เวลายังไม่หมดนะครับยังมีโอกาสนะครับผมของมันโดนกันได้นะครับนี่
โดนเตะมาหนึ่งป้าบ
ขวายาว
ไม่เจ็บครับไม่เจ็บ
เจอขวาไอติมไปครับผมจิ้งหรีดทอง
โอ้ยจะถือบ่ถือซุ่มนี่เฮ่อย่างเดียว ห้าแดกดากเลย
เตะขวาเย็บซ้ายโอ้โห เมาหมัดแล้วครับผมพี่ตาครับตั้งรับเอ้ย แม่
บัตรเขาเตะเมกไอ้ไปสินขึ้นมาพักกันเฮ
ขวางหน้าไว้
ว่าไงเมกมั่นใจยังเมก ว่าไงตาลว่าไง ปีกองเชิดครับปีกองเชิด
ถีบซ้ายไว้แล้วครับ ปีกองเชิดแล้วครับปีกองเชิด ตาลลายสยามไหทองคำยังเดินเข้าต่อครับ สุดยอดหัวใจครับผมพี่ตาลลายสยามครับ
หัวใจร้อยเลยทีเดียว
หัวใจใหญ่กว่าตับแล้วครับคนนี้ ตาลลายสยามหัวใจใหญ่กว่าตับแล้วครับ
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ เตะซ้ายเลย เอ้ย ว่าไงตาลตาลไม่ยอมลงไม่ยอมนอนนะครับตาล เอายังไงตาล
ปีกองเชิดปีกองเชิดมา
ตาลยังสู้อยู่ ตาลสู้อยู่ตาลสู้อยู่ เป็นยังไงครับ ชก
แจกน้ำใจกันแล้วครับแม่
โอ้
สุดยอด
แจกหัวใจครับแจกหัวใจ สุดยอดทั้งสองคนนะครับนะ นี่ครับจะเห็นได้ว่าอยู่บนเวทีเราก็ทำหน้าที่เรา อยู่ข้างล่างเราก็เป็นเพื่อนกันครับ ทุกคนแจกหัวใจรักกันเหมือนเดิมนะครับนะ ตบมือนักมวยทั้งคู่เลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ชนะใจพี่จอนนี่นะครับชนะใจน้องตันสุดยอดนะครับนี่ เมกอภิสิทธิ์กำเป็นฝ่ายชนะไป
เดี๋ยวเราจะทำพิธีมอบเข็มขัดนะครับเดี๋ยวทั้งพี่ตาลและเม็กยังอยู่
โอ้สุดยอดนะครับสุดยอดนะฮะ สุดยอด หัวใจของน้องตาลนะครับ อย่าเพิ่งไปนะครับเดี๋ยวเมกจะร้องเพลงให้ฟังนะครับอย่าเพิ่งไปนะครับ อยากฟังไหม ไอ้มันคนพอกระเทินกันโลกันละอ๋อบ่แม่นคอยตีโทษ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 นึกว่าคอย
โทษนะครับ
รับเข็มขัดนะครับสุขใดในเล่านะครับแชมป์
วันนี้เรามีเข็มขัดแชมป์ สุขใดไหนเล่ากระพึกนะครับผม และผู้ชนะได้แก่เมกอภิสิทธิ์จอห์นนี่มิวสิก
เสียงสมานบุญยอครับเป็นผู้รับเข็มขัดนะครับนะ
เดี๋ยว
ในฐานะเจ้าของค่ายเจ้าของร้านสุขใดไหนเล่าครับผมนะ
และพี่ตาลลายสยามครับจาก FC ครับแม่ด้อมอีฟตาลแหละครับโอ้โห สุดยอดหัวใจครับพี่ตาลต้องยอมรับว่าวันนี้พี่ตาลมาสู้จริงๆนะครับ หัวใจเกินร้อยและไม่ยอมท้อถอยนะครับโดนนะครับโดนเต็มๆโดนทุกเม็ดนะครับ
เก่งๆวันนี้แชมป์โลกมาด้วยนะแสงอาทิตย์มาด้วย
แสงอาทิตย์ลูกทรายกรริน
อ้าวเชิญครับแสงอาทิตย์เชิญครับเชิญครับให้เกียรติกับเวทีเราด้วยนะครับ
เชิญครับ ผมขอโทษด้วยนะครับที่ประกาศค่ายผิดเมื่อกี้โอ้โหตายแล้ว
แสงอาทิตย์ลูกสายกองดินครับนี่แชมป์โลกนะครับผมนะ
ขอให้ผมมีที่เดินนะ ขอให้ผมมีที่เดินแล้วครับพี่ ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับโอ้น้องตาลได้มาลายเยอะขนาดนี้นะเหมือนร้องเพลงเลย เมก เดี๋ยวเมกร้องเพลงให้ฟังสักเพลงนึง ก็ไม่อยู่นี่แหละ โอ้ยน้องมีแรงอยู่
นี่ครับผมเสียแม็ก เสียแม็กออโต้ UMP ครับผมวันนี้
ก็ ผมจะหลอกเนาะหลอก FC ไปครับผม
อัดฉีดให้เม้กอภิสิทธิ์ เม็กอภิสิทธิ์รับอัดฉีดไหมครับแม่จากเสียแม็กนะครับ
เท่าไหร่ครับ
โอ้โห ฆ่าไปเลย นี่ มาครับพี่ตาลสยามครับถ่ายรูปด้วยกัน
คุณแม็กท่านนี้นะคุณแม็ก
ขอไม่ถ่ายคนเดียวก่อน
นะครับเดี๋ยวให้น้องเมกพูดอะไรสักหน่อยครับไม่ร้องเพลงครับพูดอะไรสักหน่อยก็แล้วกันนะ โอ้ยเนาะ เห็นว่าเป็นขี่เนาะ เอาเมกพูดเลยสักหน่อยเมกพูดกับ FC หน่อยเร็วในฐานะที่เป็นแชมป์สุขแดงแล้วครับผมพูดแล้วเดี๋ยวครับเมกอ่ะ
ขอบคุณเสี่ยหมานมากนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ แล้วก็ FC ทุกคนนะครับ ขอบคุณที่ให้ผมได้มาสร้างสีสันในวันนี้นะครับ แชมป์วันนี้มันไม่สมควรเป็นของผมครับ สมควรเป็นของพวกเรานะครับ สมควรเป็นของผมและพี่ตาลคู่เอกในค่ำคืนนี้แล้วก็ทุกๆคู่ด้วยนะครับผม วันนี้สนุกมาก เป็นครั้งแรกของผมที่ได้ต่อยมวยไทยนะครับ โอ้ ขอบคุณมากนะครับคิดว่าซีซั่นต่อไป จะมีนักร้องอินดี้ลูกทุ่งหรือว่าในไอดอลทุกๆคนนะครับผมหันมาสนใจมวยไทยมากขึ้นครับ ขอบคุณครับ
เมกอภิสิทธิ์จันนี่มือปราบครับ